วิดพื้น100 ครั้ง ซิทอัพ100 ครั้ง squat 100 ครั้ง วิ่ง 10 กิโล และต้องนอนไม่เปิดแอร์ด้วย กลายเป็นคนตื่นทำ กูเกาหัวเลยกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนิมีม รายการที่จะพาคุณมาฮากับมีมอนิเมะรายสัปดาห์ ช่วงนี้ที่บ้านผมมันแบบหน้าฝนเนาะแล้วก็แบบฝนตกเยอะมาก ก็เลยทำให้เวลาอัดคลิปเนี่ยอาจจะต้องแบบเอาไมค์จ่อปากนิดนึงเราจะได้ยินเสียงได้ชัดขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันจะมีเสียงฝนกับเสียงพวกแบบจิ้งหรีดอะไรเข้ามา ประมาณนั้นละกัน ก็อนิมีม EP นี้นะครับ รู้สึกว่า EP ที่ 20 แล้วไหมฮะใช่ไหม ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบติดตามกันมาจนถึง EP นี้ใครมาตั้งแต่ EP แรกมั้งเนี่ยฮะก็ไม่ค่อยชินเลยว่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมีมจากเพจไหนอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจนั้นด้วยนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลย ถ้าเธอชนะเกมนี้ฉันจะยอมเธอทุกอย่างเลยงั้นผมขอเจอซิลอีกครั้งขอได้ทุกอย่างทั้งทีท่านขอแค่นี้เนี่ยนะเจ้หวังอะไรก่อนอยากให้พระเอกขออะไรวะแต่พระเอกมึงก็ขอน้อยเกินไหมมึงควรจะขออะไรที่แบบมันดีกว่านี้มัน เอ้ยพูดแล้วก็ขัดใจแบบอยากสลับตัวกับเจ้าเบลแล้วกัน สลับทำไม บริษัทเบลเรามาสลับตัวกันเถอะ <laughs> กามจริงๆต้องชนะเนี่ยสิจริงนะแม้มันจะเป็นรางวัลที่แบบไร้สาระแต่ว่า ไอ การที่ต้องชนะเฟย่าเฟมิเลียมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะการต้องสู้กับระดับ top อ่ะคุณผู้ชมคิดดูนะต่อให้มันเป็นกองกำลังพันธมิตรใช่ไหมแต่ว่ากองกำลังพันธมิตรเนี่ยมันคือแบบนักผจญภัยปกติอะแต่เฟย่าเหมือนตอนที่เราเห็นพระเอกเข้าไปอยู่กับฝั่งเฟย่าเฟมิเลียใช่ไหมฝั่งเฟย่าเฟมิเลียเนี่ยมันจะซ้อมต่อสู้ทุกวันแล้วแบบจะเอาพวกระดับสูงอ่ะมาซ้อมด้วยแม่งเอากันแบบปางตายอ่ะแล้วแบบเหมือนค่อยคืนชีพขึ้นมาแค่ระดับแบบพลทหารอ่ะความสามารถผมว่าก็ยังห่างชั้นกันระดับหนึ่งเลยนะ แม้จะต่างกันเรื่องจำนวนอ่ะแต่ว่ามันทดแทนกันส่วนนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันในอนิเมะนะครับ <laughs> กูจะขายทำไมเนี่ยสิ่งที่โอคารุนคิดเขาเป็นถึงคนที่คุณอายาเสะชอบแบบนี้แสดงว่าต้องเป็นพวกสายแข็งหนักแน่นแน่ๆความเป็นจริง เขามีความหล่อนะแต่เขาลืมอ่านคู่มือมา <laughs> โอคารุนบอกมีฉันนี่แหละปกติสุดละก็จริงนะทำเป็นเล่นไปมาร์คเป็นตัวของตัวเองอะมาร์คผิดตรงไหน <laughs> มึงผิดตรงนี้แหละ ผมเป็นหัวหน้า clan ถ้าอยากมาท้าสู้จริงๆก็มีเงื่อนไขกางเขนเหล็กสตาร์ไลท์ฮาร์คเบรฟไปชนะปาร์ตี้ที่ว่ามาให้ได้ก่อนเหมือนจะตึงนะแต่ฟังดีๆนี่มันแอบโยนงานให้ลูกน้องนี่หว่าและไอ้พวกนี้ไม่แข็งๆทั้งนั้นกว่าจะมาถึงมึงอ่ะเขาไม่เรียกโยนงานถ้าเป็นตีโน่จะบอกก็บอสเขาจ่ายงานไงเขาคำนวณไว้หมดแล้วใครบอก อะไร <laughs> ต่อให้ผ่าน3ปาร์ตี้นั้นมาได้ ก็จะบอกไปชนะพวกลิสมาให้ได้ก่อน โอ้โหมึงเลิกท้ามึงยอมรับเหรอว่ามันเก่ง <laughs> รอบนี้เห็นด้วยกับพระเอกนะเป็นถึงหัวหน้าจะไปรับคำท้ามั่วๆไม่ได้อ่ะก็จริงก็จริงนะผู้ชมลองคิดดูนะเราเป็นหัวหน้าแคนอ่ะเป็นหัวหน้าองค์กรใหญ่ๆอ่ะแม่งมีคนมาขอท้าสู้คุณจะไปรับสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้ มันผิดหลัก เราต้องให้ลูกน้องเคลียร์ทางหลีกๆอะไรงี้ โพตอนแรกนึกว่าเป็น last boss แต่ที่ไหนได้เธอเป็นนางเอก คือตอนแรกผมคิดว่าหัวหน้าห้องนะคุณผู้ชมมาปาดหน้า 2-3 EP สุดท้ายเฉย <laughs> สงสารหัวหน้าห้องจริงคือเรื่องมึงชงมาตั้งแต่ต้นน่ะให้หัวหน้าห้องเป็นนางเอกแล้วอยู่ดีๆมึงก็แบบ โดนปาดหน้าเฉยฟิวเดียวตอน2โค้งสุดท้ายมึงโดนปาดหน้าเข้าเส้นชัยไปเลยแพ้เลย ดี สิ่งที่คิดส่งจดหมายไปชวนเข้าปาร์ตี้แต่เขาดัน log out หนีซะงั้นความเป็นจริงเขาแค่ log out ออกมาเขิน What the fuck มึงกูก็งงเลยตอนแบบได้จดหมายปุ๊บอยู่ดีกด log out กูแบบ เอ้า log out ทำไมมึง log out ทำไมเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเขิน แล้วแม่งกลับเข้าไปใหม่ถ้าเป็นกูนะกูแบบ อ้าวเฮีย log out ไปแล้วเอ้ากูไปคนเดียวก็ได้วะในที่สุดนางเอกก็จะมีบทสักทีให้พูดใหม่ใครนางเอก <laughs> กูให้พูดอีกทีนี่นางเอกกว่าจะมีบทพระเอกก็ไปตกสาวจากเกมอื่นมาเพิ่มแล้วเดชสัว <laughs> เมื่อวานโนเอลมาบอกให้ฉันหักหลังพวกนายแต่ว่าอย่ากังวลไปเลยเราจะหักหลังเพื่อนได้ไงคนที่ไม่รู้คนที่รู้เราจะไปหักหลังเพื่อนกันได้ยังไงแล้ว ขอย้ำนะครับขอย้ำคำเดิมนะครับโนเอลคือพระเอกไม่ใช่ตัวร้าย <laughs> เดี๋ยว มึงออกไม่ใช่พระเอกแล้วหลังๆอ่ะมึงเป็นตัวร้ายแหละแต่กูก็ชอบนะตัวร้ายอย่างเงี้ย ชอบพระเอกที่เหลี่ยมคือพระเอกที่เข้าใจโลก เห็นไหมคือยังไงปาร์ตี้ก็ต้องล่มอยู่แล้วแค่โนเอลมันทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิมก็จริงนะตี้ของไอ้หล่อเนี่ยมันไม่ได้ไปได้มากกว่านี้เพราะว่าพลังจริงๆอ่ะก็คือขึ้นอยู่กับมันคนเดียวขึ้นอยู่กับไอ้หัวทองเนี่ยคนเดียวมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยคนอื่นเนี่ยแบบเป็นแค่ส่วนเสริมมันไม่ได้สามารถไปได้มากกว่านี้แล้วอันนี้จริงนะเห็นไหม คอมเมนต์ช่องผมเนี่ยมันสุดยอด คู่อื่นเขาคืบหน้าไปมากส่วนคู่เรายังสับสนอยู่เลยเป็นกำลังใจให้คู่นี้ กูเอาใจช่วยสุดๆคู่ไอหัวม่วงนี่ไม่ต้องไปพูดถึงคู่พระเอกอ่ะ ก็ยังแบบยังเอาเรื่องอยู่นะแต่คู่นี้นี่มันแบบโอ้ ช่วยไม่ได้หญิงไม่ทันคิดชายคิดเยอะเกิน ถูก ความคิดของท่านดิมุรุช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆคุณบากี้มีความคิดช่างสุดยอดยิ่งนักท่านไอซ์ช่างมีสติปัญญาเลิศล้ำทุกอย่างเป็นไปตามแผนของชาโดผันแปรหมื่นผันผู้เห็นอนาคตไม่ได้คิดอะไรเลยคุณผู้ชมคิดว่าตัวไหนหนักสุดใน5ตัวเนี้ยคอมเมนต์ด้านล่าง <laughs> อีกฝ่ายจะไม่มีวันรู้แผนของเรา หากเราไม่คิดอะไรเลย มึงคิดหน่อยริมูรุอ่ะยังคิดอยู่แต่สองตัวนั้นอ่ะจกแต่กาว ขาดคิงจากวันพันแมนครับเอ้ย ตัวท็อปเลยนะตัวท็อปเลยนะบ้าบ้าบ้านะอ่านความคิดของเจ้าพวกนี้ไม่ได้เลย ก็มันไม่ได้คิดอะไรเลยมึงบ้าหรือเปล่าตอนหาเรื่องทะเลาะตอนเริ่มเถียงกันตอนง้อสำเร็จแฟนกันนี่ ยัง เบลนอกใจมิโนทอร์ โอ้ สัตว์ ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดมีความน่าเกรงขามมีแต่คนเก่งอยู่รอบๆตัวใช้เสียงหัวใจจัดการศัตรูได้มีพลังเหนือจินตนาการใช่เรากำลังพูดถึงคิง น่าเกรงขามจริงนะเว้ย เอาไปอยู่กับไป5ตัวเมื่อกี้ ถ้า2ตัวนี้มาโต้วาทีกันจะเป็นยังไงครับวัฒศิลป์ปะทะวัฒกรรมเกิดโศกนาฏกรรมครับ ปูโดนเปิดแมวได้ปูดคนหนึ่งพูดไปเรื่อยอีกคนพูดไม่รู้เรื่อง คนฟังแทบคลั่ง เปิดมาคนละประโยคก็น่าจะใส่กันแล้วน่าคิดนะคุณผู้ชมคิดว่าคนไหนชนะมันจะเป็นยังไงคู่นี้ลอง comment บอกกันดูนะนายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกโดดเดี่ยวพ่อมึงเสียรุกะเอ็งใจเย็นนะใจเย็นนิดนึง เอ็งใจร้อนนะ ไอ้หนุ่มมึงใจร้อน วิดพื้น100 ครั้งซิทอัพ100 ครั้ง squat 100 ครั้งวิ่ง10 กิโลและต้องนอนไม่เปิดแอร์ด้วยกลายเป็นคนตื่นทำ กูเกาหัวเลย One Punch แบบนี้ก็ใส่เดี่ยวได้หมด มันคนละเรื่อง ความสัมพันธ์ตัวละครดันดาดัน ไอ้สัส กูจี้เลยมึงดูสุดท้าย ยายล่ะ กูไม่อยากนึกภาพไม่เอายายเข้ามารวมด้วย ดูเอลฉันเริ่มบุกก่อนเป่ายิงฉุบก่อนไอ้สัส เฮ้ยผมดูบ่อยมากเลยเมื่อก่อนยูกิมึงเปิดก่อนตลอดเลยอ่ะมึงไม่แบบเป่ายิงฉุบบ้างเหรอหรือแบบตัวร้ายเปิดก่อนบ้างเหรออะไรเงี้ยกำลังจะแพ้การ์ดถอดวิญญาณมาป้องกันไม่ให้โดนต่อเข้า life โดยตรงมึงจะแพ้ได้ยังไงไม่ค่อยแพ้หรอกนับครั้งได้ไอ้สัสเปกาซัสมันยังไม่รอดทั้งทำเกมขึ้นมาทั้งแอบดูการ์ดเจอเรียกเพื่อนยืนบังการ์ด เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูจำไม่ค่อยได้แล้วด้วยเนี่ยเรื่องมันนานมากแล้วโหนี่ใครทันยูกิโอนี่แม่งแบบรุ่นเดียวกับกูอะ ไอ้สัตว์แก่แล้วโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับและ MVP ของคลิปนี้ก็คือมิมนี่วิดพื้น100 ครั้งซิทอัพ100 ครั้ง squat 100 ครั้งวิ่ง10 กิโลและต้องนอนไม่เปิดแอร์ด้วยกลายเป็นคนตื่นทำ กูเกาหัวเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามีมไหนควรจะเป็น MVP ของ part นี้ comment บอกกันด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้า ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึง EP ล่าสุดตอนนี้ เจอกัน